วันนี้ก็กลับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีลูกค้ามาจำ NISSAN NEO นะครับ ก็คือพี่สองนะครับ ซื้อไปใช้ที่สุราษฎร์นะครับ ให้พี่สาวใช้นะครับ ก็วันนี้จะมาเก็บงานนะครับ ได้เก็บงานให้เมื่อกี้เพิ่งทำโช้คเสร็จนะครับ เดี๋ยวจะลงภาพนิ่งเอาไว้ แล้วก็เพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับ ยางตัวนี้พี่สองเขา เอ่อจ่ายเองนะครับ แต่ส่วนเรื่องช่วงล่างเนี่ยเดี๋ยวผมเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวกำลังจะไปตั้งศูนย์ พอตั้งศูนย์เสร็จเนี่ยก็เดี๋ยวจะไปเจียจานเบรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูช่วงล่างอีกนิดหน่อยนะครับ โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวไปตั้งศูนย์กัน ลืมกดติดตามช่อง BigChorn รถบ้านโคตรถูกเอาไว้นะครับ เข้าไปที่คอกพิทสายห้าแล้วนะครับ คนเยอะนะครับ แล้วก็รถรอคิวประมาณสี่คันนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนดีกว่า เดี๋ยวไปตั้งศูนย์อีกที่หนึ่งโอเค ไป นี่เราก็ได้ร้านตั้งศูนย์นะครับ อยู่ตรงสายห้านะครับ ชื่อร้านสายห้ากิจการยางนะครับ ด้านหลังผมนี่เอง ก็คันละสามร้อยบาทนะครับ ตั้งศูนย์ ก็เดี๋ยวตั้งศูนย์เสร็จก็ ไปเจียจานเบรกกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูช่วงล่างให้อีกนะครับ คันนี้เนี่ยกำไร คิดไว้นะฮะหกพันเนี่ย แต่ถึงสี่พันหรือเปล่าเนี่ย อาจจะสามพันกว่าบาท สำหรับนีโอคันนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความ เอ่อ happy ของลูกค้านะครับ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าก็จะขับไปสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็คนที่ซื้อไปเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ อาจจะไม่รู้เรื่องการซ่อมนะครับ ผมก็เลยจะ service ให้ไปเลยนะฮะ แล้วก็จะได้ไม่ไปโดนฟันนะครับ ฟันนี่คือนี่คือไปโดนบวกนะฮะ จากจากทางนู้นนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปดูกัน คันนี้ก็ขาดทุนไม่ว่า ได้หน้าไว้ก่อน ไปลุย รถกำลังตั้งศูนย์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ ทำรายการอื่นกันต่อนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อย นี่ฮะ สามร้อยบาท จากร้าน สายห้า นะครับ สายห้า การยาง นี่ยางปีสองพันยี่สิบเลยนะครับ เป็นฮันคุกนะครับ นุ่มมากเงียบมาก โอเคครับไปเดี๋ยวไปเจียจานเบรกกันต่อ มาแล้วนะครับ วันนี้เก็บงานวันที่สองนะครับ เป็นเจ้า Neo นะฮะ ก็ตามที่คุยกันไว้ที่ผมรีวิวไว้ตั้งแต่ในคลิป Neo นะครับ ผมบอกว่าจะลูกค้าโอเคเนี่ย ผมจะเปลี่ยน ไฟมุมให้ด้วยนะครับ เบิกใหม่นะครับ เบิกใหม่เลยนะฮะ ซื้อมาหนึ่งคู่นะครับ เปลี่ยนคู่หน้าไปเลยนะครับ ก็เบิกใหม่ก็ตรงนี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ คือข้างละห้าร้อยอ่ะ โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับ ก็คันนี้เนี่ยกำไรก็ไม่หวังเยอะแล้ว นะฮะ คันนี้ขาย ขายเอามันนะฮะ ก็คุยกับพี่สองแล้วก็พี่สองเนี่ยก็คือเป็นคนซื้อนะครับ เขา เขาก็เข้าใจแล้วก็นิสัยดีมากนะฮะ ก็แนะนำเขาให้เปลี่ยนยางเขาก็โอเคครับเขายอมเปลี่ยนเปลี่ยนเอ่อเรื่องยางเนี่ยพี่สองเขาออกค่าใช้จ่ายเอง นะครับ ส่วนพวกโช้คเนี่ยเอาโช้คไปเซ็ตโช้คใหม่หมดสี่ต้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกยาง กันฝุ่นโช้คคู่หน้านะครับ แล้วก็ช่วงล่างรายละเอียด เอ่อเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำไปก็ตั้งศูนย์นี่เดี๋ยวต้องไปตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่งนะ โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปใส่กัน มาดูกันตอนใส่กันดีกว่า ได้ทำการเจียจานเปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็โช้คทำไปแล้วนะฮะ อ่า ก็ผ้าเบรกเป็น NISSAN NEO นะครับ ก็นี่หนาๆเลยนะฮะ เพิ่งเปลี่ยนหนาๆเลย แล้วก็ ทำการไอ้ซีโคนตัวนี้มันหลุดด้วยนะครับ ก็ทำใหม่ให้มันเรียบร้อยให้ดูสวยนะ ก็ต่อไปเดี๋ยวมาเปลี่ยนไฟมุมนะครับ เดี๋ยวจะมาทำเอง โอเคเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับ เอานะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยน ไปเลยนะฮะ จะได้ใหม่เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับหนึ่งคู่ของใหม่นะครับ นี่ โห ขาวสวย ขาวจั๊วะ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ก่อน ครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ นี่เปลี่ยนไฟเรียบร้อยแล้วฮะ หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอ ตัวนี้ติดนะครับ แล้วก็จะใส่ล้อแล้ว แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอส่งมอบพรุ่งนี้เช้านะครับ วันเสาร์ โอเค ก็สำหรับใครที่กำลังหารถนะครับ ก็กดติดตามช่องBigChornรถบ้านโคตรถูกไว้ก่อนนะครับ ก็ เรา ดูแลเต็มที่นะครับ ไม่ได้ขายแค่เอากำไรอย่างเดียวนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม ช่องBigChornรถบ้านโคตรถูกเอาไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ